สวัสดีค่ะ ชื่อนาย jenjit petra เลขที่ สิบเอ็ด ชั้น ม สี่ทับเจ็ด โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชินูปถัมภ์ วันนี้จะมานำเสนอประวัติศิลปินด้านศิลปะ รายวิชาศิลปะ รหัสวิชา สามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง คุณครูผู้สอนคุณครูพรฤดีมีชัย โดยศิลปินที่เรานำมานะคะคือ Pierre Auguste Renoir ประวัติของ Pierre Auguste Renoir นะคะ Pierre Auguste Renoir เกิดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เมืองไลส์โมสประเทศฝรั่งเศส ครอบครัวย้ายมาที่ปารีสตั้งแต่เขายังเล็ก เรอนัวร์ฉายแววรักศิลปะตั้งแต่เด็ก และเขามีโอกาสได้เข้าไปฝึกงานที่โรงงานทำตุ๊กตาดินเผาเคลือบสี หลังจากที่โรงงานเลิกกิจการเขาได้ช่วยพี่ชายวาดภาพตกแต่งพัด ในวัยเด็กเรอนัวร์มักจะเข้าไปชมงานศิลปะที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์อยู่เสมอ เขาชื่นชอบผลงานศิลปะฝรั่งเศสในอดีตหลายคน เช่น วาโต บูแซ และฟรานซ์ โกนาร์ด ระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ระหว่างเกิดการเคลื่อนไหวอันสำคัญของศิลปินหัวก้าวหน้าที่ต้องการบันทึกเรื่องราวในสังคมที่เกิดในปัจจุบัน และใช้สีสันสดใสกว่าภาพของศิลปินในอดีต โดยการนำของศิลปินรุ่นพี่ที่สำคัญอันได้แก่ มาเน่ และกรูเบส ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เรอนัวร์ตัดสินใจเข้ามาศึกษาศิลปะอย่างจริงจังที่สถาบันศิลปะ ดิเอทิเลียเกลอ เขาได้รู้จักกับเพื่อนร่วมสถาบัน ได้แก่ โมเน่ ซิสลี และบาซิลี ภายหลังได้รวมตัวกันลาออกจากสถาบันศิลปะเพื่อศึกษาแนวทางศิลปะตามความเชื่อของตนเอง ต่อไปจะเป็นผลงานของ Pierre Auguste Renoir ที่เรานำมาให้ทุกคนได้ดูคร่าวๆประมาณ ยี่สิบ ผลงานนะคะ ต่อไปจะเป็นประวัติผลงาน สิบ ผลงานนะคะ พอสังเขป ผลงานแรกนะคะ มีชื่อว่า Lunch of the Boarding Party เป็นงานเลี้ยงอาหารกลางวันของงานเลี้ยงพายเรือ Le Déjeuner des Canotiers ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ผลงานที่สองที่เรานำมานะคะ The Last Battle Les Grands Batailles หรือ The Last Battle เป็นผลงานของ Pierre Auguste Renoir ซึ่งสร้างขึ้นระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ภาพวาดนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะฟิลาเดลเฟีย ผลงานที่ สาม นะคะ มีชื่อว่า The Umbrella The Umbrella เป็นภาพเขียนสีน้ำมันบนผ้าใบโดย Pierre Auguste Renoir ซึ่งวาดเป็นสองขั้นตอนในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หอศิลป์แห่งชาติในลอนดอนเป็นเจ้าของโดยเป็นส่วนหนึ่งของ Lane Bequest ผลงานที่ สี่ นะคะ มีชื่อว่า Near the Lake Near the Lake ถูกวาดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เป็นภาพชายแก่กับเด็กหญิงที่อยู่ใกล้ทะเลสาบ ตามชื่อผลงาน Near the Lake ที่แปลว่าใกล้ทะเลสาบ ผลงานที่ ห้า นะคะ In the Garden หนึ่งแปดแปดห้า In the Garden หนึ่งแปดแปดห้า ถูกวาดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า โดยถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แอร์มิทาสในประเทศรัสเซีย โดยชื่อ In the Garden นะคะ มีความหมายว่าในสวนค่ะ ผลงานที่ หก นะคะ มีชื่อว่า La Grenouillère เป็นชื่อฝรั่งเศส La Grenouillère เป็นภาพสีน้ำมันบนผ้าใบในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า โดย Pierre Auguste Renoir ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติในสต็อกโฮล์ม โดยแสดงให้เห็นเคเมมเบอร์ ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ ที่ปลูกต้นไม้เพียงต้นเดียว ผลงานที่ เจ็ด นะคะ มีชื่อว่า Gondola Venice หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Gondola Venice ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นผลงานสีน้ำมันของ Pierre Auguste Renoir เป็นภาพเรือกอนโดล่าที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีค่ะ ผลงานที่ แปด นะคะ มีชื่อว่า Girl at the Piano Young Girl at the Piano เป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าใบโดย Pierre Auguste Renoir ภาพวาดแสดงถึงการทำงานช่วงปลายของเขา สร้างเสร็จในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ผลงานที่ เก้า นะคะ มีชื่อว่า Julie Manet เป็นภาพวาดจิตรกรหญิงที่มีชื่อว่า Julie Manet เป็นอีกหนึ่งผลงานของ Pierre Auguste Renoir ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ และผลงานที่ สิบ ผลงานสุดท้ายนะคะ มีชื่อว่า The Swing เป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผืนผ้าใบที่วาดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก โดย Pierre Auguste Renoir เป็นภาพหญิงสาวกับชิงช้าค่ะ และสุดท้ายนี้จะเป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงทั้งแหล่งข้อมูลรูปภาพและข้อมูลเนื้อหา หากผิดพลาดประการใดขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ